คำที่หนึ่ง ปราดเปรื่อง คำที่สอง สภาพแวดล้อม คำที่สาม ทรัพยากร คำที่สี่ ดำเนินชีวิต คำที่ห้า เวทมนต์ คำที่หก อดีต คำที่เจ็ด ทรุดโทรม คำที่แปด ตระหนัก คำที่เก้า เซ็นชื่อ คำที่10 อิริยาบถ